สวัสดีค่ะสามวิธีสร้างเงินไหลแบบจุกๆค่ะ วิธีแรกนะคะ เทคนิคแรกก็คือการกลับเข้าไปรู้คุณค่าของจิตวิญญาณของเรานี่เองค่ะ ก็คือ ในเรื่องของจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะคะ ซึ่งเขามีพลังพารานุภาพมากเลย ถ้าหากว่าเราไม่รู้คุณค่าของตัวเอง ไม่รักตัวเองนะคะ เราก็จะไม่สามารถสร้างเงินได้อย่างมากมายมหาศาล เทคนิคก็คือเราจะต้องนั่งสมาธิค่ะ แล้วก็จูนเข้าไปรู้นะคะ ในสัญญาณที่เขาส่งออกมาค่ะ ว่าสิ่งใดที่จะสร้างเงินให้กับเรา เทคนิคที่2นะคะ คนรวยนะคะจะต้องรู้วิธีการลงทุน ซึ่งการลงทุนมี 2 ประเภท 1 ก็คือการใช้เงินลงทุนนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือการที่เราลงทุนกับความรู้ค่ะ เรียนรู้วิชาที่จะมาต่อยอดในเรื่องการเงิน ส่วนเทคนิครวยวิธีที่ 3 นะคะ เราจะต้องรู้จักการ visualization ค่ะ ความจริงนะคะในจินตนาการนะคะ ความคิดในจินตนาการจะสามารถกลายเป็นความจริงได้นะคะ ถ้าเราหมั่นจินตนาการในสิ่งที่เราต้องการบ่อยๆ ด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ แบบปล่อยวางง่ายๆ สบายๆค่ะ